ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับตอนนี้ไปก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทฟังความเป็นมาเรื่องราวตอนที่14สําหรับตอนนี้เป็นตอนที่14ตอนนี้ก็จะขอพูดเรื่องกรรมกรรมบท10กับสินห้าควบกันเพราะว่าข้อห้ามเหมือนกัน ข้อที่สิ่งข้อที่ตอนที่สิบสี่นี้ขอพูดถึงข้อที่สอของศีละกรรมบทสิบการมบบทสิบก็เป็นข้อที่สองชิ้นหก็เป็นข้อที่สที่นี่กล่าวว่าทินาทานาเวรมณีเที่แปลเป็นใจความไม่ให้งดเว้นจากการถืเอ,อทรัพย์สินของคนอื่นที่เขาไม่ให้เราโดยชอบทำ แต่ก่อนที่จะอาจารย์ที่บายบรรดาท่านพุทธบริษัทนั้นหลายก็เตือนใจกันไว้ก่อนรายการนี้เป็นรายการหนีนรกคําว่านารกมีจริงบรรดาเ่านพุทธบริษัทชายหญิงพระพุทธเจ้าทรงยืนยันมาอาตมาก็ขอยืนยันด้วยถ้าถามไม่เห็นไหมบอกว่าเห็นแล้ว เคยไปไหมสมัยที่มีสมัยที่มีชีวิตอยู่นี่ต้องตอบว่าเคยไปแล้วเคยไปมาตั้งแต่สมัยยังเป็นเด็กตายไปแล้วกลับฟืน้นหลังจากนั้นก็ไปได้ตามปกติจะไปเมื่อไรก็ไปได้เป็นอย่างนี้ทุกคนอย่างท่านพลโทสมานวีระวัทยะท่าก็เช่นเดียวกัน ท่านตายไปเมื่อสมัยเป็นร้อยโทกลับมาแล้วก็มีสิทธิ์ไปเที่ยวในแดนนั้นได้ได้เป็นปกติเพราะเป็นแดนที่เคยไปแล้วเพราะท่านตายเมื่อเป็นร้อยโทต้องกลับฟืน้นเขากลับมาส่งแดนที่ไปก็คือแดนนรกเป็นกันเมื่อกลับมาแล้วต่อไปก็ได้โอกาสท่านให้โอกาสจะไปเมื่อไรก็ไปได้ จึงขอยืนยันว่าตายแล้วเกิดนรกสวรรค์มีจริงถ้าถามว่าเอาตัวเข้ายันไม่กลัวใครเขาว่าหรือก็ต้องตอบว่าคนที่เกิดมาในโลกนี้ไม่ถูกทินทาเลยไม่มีที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่านาติโลเกอนิทิโตคนไม่ถูกนินทาเลยไม่มีในโลกพระพุทธเจ้าเองยังถูกนินทา อาตมาเป็นสาวกกลุ่นจิ๋วของพระองค์ทำไมจะไม่ถูกนินทาเวลานี้คำนินทาคำตีเตียงก็เกลื่อนโลกเต็มโลกไปหมดไปหน,หนักใจอะไรจะนินทาสักเท่าไรก็ตามก็แก่ลงไปทุกวันเนื้อใครเ็าสรรเสริญยังไงก็ตามก็แก่ลงไปทุกวันนินทาก็แก่สรรเสริญก็แก่ ฉะนั้นคำนินทาและสรรเสริญทั้งสองราการในบรรดาท่านพุทธบริษัทองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคทรงแนะนำว่าจงอย่าถือเอาเลยทั้งสองอย่างใครเขานินทามาก็ส่งคืนกลับเข้าไปไม่ใช่นินทาต่อนะลองลองดูนิดเศรษฐกิจด,ดูหน่อยก็เร่าร้อนบางท่านก็ดี พอถูย้อนเขานิดกลเป็นพระอาหารหันไปเลยที่ว่าเป็นพระอาหารหันนั้นไม่ใช่อาตมาทำให้ท่านเป็นพระอาหารหันนะท่านกลับพูดบอกว่าท่านไม่สนใจกับคํานินทาว่าารอันนี้ก็ดีต้องขอบคุณท่านจะขอสรรเสริญในความดีของท่านแต่เราทําอย่างนั้นเต็มใจทําหรือเปล่าก็าต้องบอกว่าลองทําดู เห็นท่านส่งมามากๆลองส่งกลับไปนิดหนึ่งดูทีว่าจะเดือดร้อนไหมสำหรับอาตมาเองไม่เดือดร้อนเพราะถูกนินทาไม่ใช่แต่รับหลังข้างหน้าในทก็ยังถูกว่าถูกกล่าวเป็นปกติเรื่องความอกตันญยูไม่รู้คนคนของคนที่มีกิเลสก็ย่อมมีอยู่บ้างเป็นของธรรมดา การนินทานและสรรเสริญจะไม่สนใจสนใจอย่างเดียวว่าตายชาตินี้แล้วจะไปไหนแก่ขนาดนี้แล้วยังไงไงก็ต้องตายนั้นเมื่อเราจะตายบรรดาแต่พุทธบริษัทนั้งหลายหากำแพงมากั้นนอะาบยภูมิไม่ก่อนดีกว่าเื้ยยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึงยอมรับนับถือท่าน เพราะคารวาตเอาสินห้าเป็นกำแพงกั้นเขาไว้อวายภูมิจะมาไม่ถึงบาปเก่าๆที่ทำไปแล้วทั้งหมดสมเด็จพระประมาสุคตบอกว่าจะตามให้ลงโทษเราไม่ได้เลยเอาแค่นี้ก็ดีแล้วเจะาันบรรดาท่านพุทธบริษัทฟังรายการนี้ถ้าต้องการหนีบาปก็หนึ่งอย่าลืมความตาย รายการที่สองยอมรับทัถือพระพุทธเจ้าพ,พระธรรมและพระอริยสงฆ์รายการที่สามสรงสินห้ายบริสุทธ์ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปแล้วก็ทรงไว้จนกว่าจะตายตายเมื่อไรไปสวรรค์ไปพรหม,มน,นั้นดีไม่ดีก็ปานิพานตอนนี้ก็มาคุยกันถึงเรื่องสิ่งและกำหนดสิบข้อที่สองท่านบอกว่า จงยดเว้นจากการลักขโมยหรือยื้อแย่งหรือคดโกงหรือทรัพในทรัพย์สินของคนอื่นมาเป็นของเราเรื่องนี้บรรดาท่านพุทธิริษัทถ้าว่ากันในชาติปัจจุบันไม่ว่าใครทั้งหมดคนก็ดีสัตว์ก็ดีคำว่าสัตว์หมายถึงสัตว์ที่ฉันก็ยังรับรักทรัพย์สินของตนเหมือนกัน เคยเห็นสุนัขแบ่งกินอาหารถ้ามีตัวอื่นเข้ามาแย่งมันสู้ใจขาดสู้ได้หรือไม่ได้ก็ต้องสู้เพราะว่าชีวิตจะทรงยู่ได้เพราะอาหารเป็นปัจจัยตาขาดอาหารได้อย่างหนึ่งความตายก็เข้ามาถึงเร็วความจริงยังไงไงก็ต้องตายแต่ก็ไม่มีใครอยากจะตาย หากว่าบรรดามนุษย์ทั้งหลายเว้นจากสิ่งเว้นไม่ละเมิดสิงข้อนี้ต่างคนต่างยึดถือทรัพย์สินของตนเป็นสิ่งสำคัญยินดีเฉพาะทรัพย์สินนี้ตนหามันได้เองโดยชอบธรรมไม่ยื้อแย้งไม่คดโกงไม่หลอกลวงในทรัพย์สินของบุคคลอื่นใดโลกก็จะมีแต่ความสุขสุขไปด้านหนึ่ง ความจริงเรื่องทรัพย์สินนี่เป็นเรื่องสำคัญมากแต่ว่าคนที่จะรักษาสิ่ข้อนี้หรือกำบุมบข้อนี้ได้ก็ต้องมีอารมณ์ใจเหมือนกับข้อที่หนึ่งแต่แถมนิดหนึ่งอารมณ์ใจข้อที่หนึ่งคือเมตตาความรักสองกรุณาความสงสารข้อที่สองนี่ก็มีเมตตาความรัก กุณนาความสงสารเป็นธรรมะเข้าไปจับใจแถมอีกอันหนึ่งคือสันโดษยินดีเฉพาะทรัพย์สินที่ตนหามันได้โดยชอบธรรเพราะว่า <c oughs> ทรัพย์สินของกูคนอื่นใดเราไม่สนใจอาจจะชอบใจบ้างอาจจะอยากได้บ้างอย่างเขาแต่ไม่ไม่อยากจะคิดลักไม่อยากจะขโมยไม่อยากจะคดโกง ต้องการจะหามาเองโดยชอบทำตามที่วารมสามารถจะพึงหาได้ <c oughs> ถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายด้วยคนทั้งโลกรักษาสิงข้อนี้ไว้ได้โ,โรคจะรวยมากคนเราก็จะรวยมากขึ้นท่านถามว่าจะรวยยังไงเวลาที่พูดนี้เขาบอกเศรษฐกิจตกสะเก็ด คำว่าเศรษฐกิจตกสะเก็ดทุกคนกระบวนกันแย่ๆพอค้าแม่ค้ากระบนว่าค้าขายไม่ได้ชาวเกษตรทั้งหลายก็บอกว่าแย่แล้วของได้มากขายไม่มีราคาบางรายของไม่ได้ที่กับร้ายหนักขึ้นอีกทำนาข้าวก็เสียทำไร่พืชไร่ก็เสียถ้าถ้าแถมต่อไปภาษีก็ขึ้นราคา สำหรับภาษีนี่พระไม่เคยรู้เรื่องเพราะว่าไม่มีไม่มีภาระไม่มีเงินจะเสียภาษีกับเขามีชีวิตอยู่ได้เพราะอาศัยญาติโยมพุทธบริษัทเลี้ยงในเมื่อญาติโยมพุทธบริษัทท่านแย่พระก็เลยแย่ไปด้วยตามที่สมเด็จพระพุทธาจารย์ว่านงทนว่าถ้าจะบ้านเขาจนพระกับหมาก็ตายก่อน ไปถามท่านข้าถามทําไมเป็นอย่างนั้นขอรับองวงพอ่อท่านบอกว่าในเมื่อชาวบ้านเขากินไม่อิ่มจะเอาข้าวที่ไหนมาใส่บาตรจะเอาข้าวที่ไหนไปให้มาอันนี้จริงของท่านถ้าทุกคนเว้นไม่ละเมิดสิ่งข้อนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทตามที่กล่าวมาแล้วว่าตำรวจก็ไม่ต้องมีในอำเภอผู้ว่าพิพาษายการเรืนจำไม่ต้องมีทั้งหมด การรบราฆ่าฟันซึ่งกันและกันเพราะทรัพย์สินก็ไม่มีเวลานี้สงครามเกิดขึ้นทั้งโลกแต่ไม่ใช่สงครามโลกนะมีประเทศไหนบ้างที่บอกว่าไม่มีสงครามอาจจะมีบ้างแต่ไม่กี่ประเทศนักแต่ละประเทศต่างคนต่างรบกันภายในประเทศบางรายออกมารบนอกประเทศก็มี ที่รบกันอย่างนี้เพราะอาศัยความโลภเป็นสําคัญอยากได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นมาเป็นของตนเป็นสําคัญจริงทําอย่างนั้นในการรบราข้าวฟันซึ่งกันและกันใช้อะไรบ้างใช้อาวุธใช้คนใช้อาหารใช้เบี้ยเลี้ยงใช้อุปรกรณ์การต่างๆก็สุนตระนัดบรรดาเทนพุทธิษัทกระสุนปืนน่ะตรนนัดราคราเท่าไหร่ ลูกระเบิดแต่ละลูกราคาเท่าไรชีวิตของคนแต่ละคนราคาเท่าไรรวมความทรัพย์สินต้องเสียหายเพราะความโลภอยากได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นมาเป็นสําคัญนี่จุดหนึ่งเรื่องของประเทศเรื่องใหญ่มากถ้ามาเรื่องส่วนตัวบุคคลถ้าการลักการขโมยกันไม่มีการปล้นสะดมไม่มีการโกงไม่มีเป็นต้น เอาง่ายๆว่าถ้าขโมยไม่มีถ้าขโมยไม่มีนี่ค่าใช้จ่ายในบ้านน้อยลงไปมากรายการแรกบ้านไม่ต้องทำแข็งแรงมม่นคงนักแค่บังแดดบังฝนได้เท่านี้ก็พอรายการที่สองไม่ต้องใช้เงินซื้อกุญแจม ประตูก็ไม่ต้องทําแข็งแรงกุญแจแต่ละดอกก็ไม่ต้องมีกุญแจแต่ละดอกที่ทํามันได้ต้องใช้เงินบ้านแต่ละหลังที่ทําแข็งแรงเพิ่มเงินขึ้นไปมากแลวก็อาวุธยุทโธปการต่างๆก็วกรณ์ต่างๆก็ไม่ต้องมีไม่ต้องมีการระแวดระวังนอนหลับแบบสบายคนก็มีประสาทดีมีอาเมณนความสุข อารมณ์ใจมีความสุขปัญญาก็มีเมื่อใจเยือกเย็นปัญญาก็เกิดใจเย็นเพราะหนึ่งไม่ฆ่ากันตามสินข้อที่หนึ่งไม่ฆ่ากันไม่ประทุษร้ายกันไม่ลักไม่ต้อนละมัตระวังของไม่มีการลักไม่มีการขโมยกันอย่างนี้ทุกคนมีอารมณ์ใจเป็นสุขถ้าถามว่าจะรวยได้ยังไงก็ลองคิดดู ถ้ามีการลักมีการขโมยกันเป็นปกติเจ้าของบ้านก็ต้องเฝ้าทรัพย์ตระวางรัพ์ประสายก็มึนร่างกายก็เพลียให้ร่างกายเพลียวไปนี่การงานก็ลดตัวลงมันสมองไม่ดีปัญญาที่หาทรัพย์สินก็น้อยลงการคล่องตัวก็มีน้อยไปอันนี้อาจจะเห็นยาก <c oughs> เอาไง่ายๆถ้าบ้านไม่ต้องปลูกแข็งแรงนักเพราะไม่มีขโมยค่าใช้จ่ายลดลงไปเท่าไรสมมติว่าถ้าบ้านไม่ต้องมีกุญแจทลูกคุญแจดอกหนึ่งเวลานี้สิบบาทซื้อไม่ได้แล้วสมมติว่าลูกุญแจดอกละสิบบาทเวลานี้มีคนห้าสิบสองล้านคน ่านคิดว่ามีบ้านสักสิบล้านหลังหลังหนึ่งใช้กุญแจหนึ่งดอกสิบดอกละสิบบาทสิบล้านหลังนี้เข้าไปร้อยล้านแล้วต้องเสียหายแบบเ่าแล้วก็งบประมาณเจ้าหน้าที่งบประมาณผู้กวบกลุ่มงบประมาณพีาสายาย่สาสาใหญ่การสศาลต่างๆที่ต้องสูญเสียไปมันเท่าไหร่ถ้ารักษาสิ่งข้อนี้ได้ประเทศชาติจะเจริญมาก มีความสุขมากรัฐบายนก็มีความเยือกเย็นใจมีรัฐบาลก็ได้ไม่มีรัฐบายก็ได้เพราะคนไม่คิดฆ่ากันไม่คิดลักไม่ขโมยกันเราก็จะมีแต่ความสุขไม่ต้องหาใครเข้ามาตัดสิน <c oughs> <c oughs> การเป็นถ้อยร้อยความสู้คดีในโรงศาลนั่นมันหมายถึงความ บรรลัยห่ทรัพย์สินไม่เกิดขึ้นต้องจ่ายเงินจ่ายทองเสียเวลาการงานแล้วก็ดีจะแพ้ชนะแล้วก็ยังไม่รู้ถ้าแพ้ก็แย่ใหญ่ถ้าชนะได้มาก็ไม่คุ้มค่าแห่งการเป็นความเงินอาจจะได้มาคุ้มค่าแต่เวลาที่เสียไปบรรดาเต็มพุทธบริษัท ดวงความมาสิงค่อยสองคุ้มครองโลกให้มีความสุขมากแต่ว่าเราสามารถรักษาสิงข้อนี้ได้จะไปที่ไหนก็มีแต่คนไว้วางใจในเมื่อเขาไว้วางใจเขาก็รักในเราเขารู้ว่าเราเป็นคนใจดีมีเมตตามีคนเป็นคนใจดีมีกรุณา,นานความสงสาร อารมณ์ใจเราก็ชุนชืน่นใจดีไม่ได้ความสันโดยิยนดีเฉพาะทรัพย์สินของตนไม่ต้องการทรัพย์สินของคนอื่นที่ได้มาโดยไม่ชอบทำไปบ้านไหนเขาก็ยินดีรับเราก็มีความสุขเจ้าของบ้านก็มีความสุขแขกผู้ไปหาก็มีความสุขมีแต่หน้าตายิ้มแยม้มแจ่มใสเ็าหากันทรัพย์สินก็ไม่เปลือง นี่เป็นว่าในปัจจุบันก็มีความสุขแล้วที่ทต่ท่านบอกว่าสีเลนะสุขติงยัาติบุคคลที่ทรงศีลได้จะมีความสุขสีเลนะโพกัม,มัมธาถ้าไม่มีการลักไม่ขโมยซึ่งกันและกันไม่ทุสรายซึ่งกันและกันทรัพย์สินก็ไม่หายทรัพย์สินก็ไม่เปลี่ยนความดมสมบูรณ์ในความเป็นอยู่ก็มีแก่บคุคคลทุกคน ไม่ต้องไปนั่งกลัวโจรแบบในสมัยปัจจุบันในปัจจุบันนี้แม้แต่ในธนาคารเขายังปล้นเลยนั้นมาปล้นก็ทั้งบ้านธนาเขาั้งธนาคารขโมยของบ้านผู้พิพากษาขโมยของบ้านนายตำรวจชาวบ้านก็ยำแย่แล้วที่พูดอย่างนี้ไม่ใช่ตำหนิท่าราชการนะไม่ใช่ตํตำหนิท,งทงางรัฐบาล ไม่ว่าใครทั้งหมดไม่ต้องการให้มีอาการอย่างนี้เกิดขึ้นแต่กำลังใจของชาวโลกเต็มด้วยความมิปริตคิดว่าได้ทรัพย์สมบหัตเขาางคนอื่นมาได้แล้วจะมีความสุขแต่ความจริงคนที่รักขโมยเขากินก็ไม่มีความสุขต้องนั่งระแวงนอนระแวงอยู่เสมอได้ทรัพย์สินเข้ามาแล้วบรรดาแทนพุทธบริษัท หาความสุขไม่ได้เกรงว่าจำเจ้าหน้าที่ตํารวจจะสืบรู้บ้างเกรงว่าเจ้าของก็จะจำได้บ้างเจ้าของก็จะรู้ตัวบ้างจะนั่งนอนจะนอนก็สะดุ้งอยู่เสมอนี่แป็การที่ไม่มีความสุขเลยการละเมิดสินถ้าทรงสิงข้อนี้ได้เราก็ไม่นอนสะดุง้งไม่ต้องเกรงใครเขมาจับมากลุ่ม กร็รวมความแล้วว่าถ้าหาปฏิบัติสิ่งข้อนี้ได้ในชาติปัจจุบันทรัพย์สินที่เรามีอยู่ก็ดมสมบูรณ์ขึ้นไม่หนักใจในความเป็นอยู่เ็าไม่เสียเปล่าไม่เสียเพราะกโมยรักไม่เสียเพราะก่อมยปล้นไม่เสียเพราะการถูกโกงไม่เสียไปเพราะถูกการยักยอกถ้าเราไม่เสียขนาดนี้การเสียอย่างอื่นก็น้อยเต็มที การจะกินจะใช้เนี่ยมาเรื่องเล็กๆบรรดาท่านพุทธบริษัทเป็นของธรรมดาธรรมดาเรามีมากกินมากมีน้อยกินน้อยแต่พวกรักขโมยทีสิเรามีน้อยแกก็ลักหมดเรามีมากแกก็ลักหมดเรามีมากแกก็โกงหมดเรามีน้อยแกก็โกงหมดดีไม่ดีแกโกงเลยหมดพวกปล้นจี้บางทีก็ปล้นจี้เลยหมด หมดตัวแล้วยาตัวไปเป็นไปเป็นกันเอาค่าถ่ายนั่นหมายความว่าถ้ามีที่ดินที่ายอยู่พื้นที่จะเอาสังหาริมทรัพย์เคลื่อนที่ไม่ได้ยังต้องจำนำจำจองแล้วขายรีบเอาเงินไปถ่ายโก้พื้นก้คนที่ถูกจับไปจะตายนี่ความเร่าร้อนเพื่อการไม่เคารพสิ่งข้อนี้เป็นอย่างนี้ ถ้าทุกคนเคารพสิ่งข้อนี้ก็มีแต่ความสุขนิว่ากันด้านปัจจุบันถ้าสัมบรายาพบบรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าตายไปแล้วในโลกหน้าคนที่ทรงสิงข้อนี้จะมีอาการเป็นยังไงก็มาว่ากันถึงกำลังใจก่อนตายก่อนก่อนที่เราจะตายบรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าจิตของเรามีเมตตาความรักกรุณาความสงสารมีความสันโดษยินดีเฉพาะทรัพย์สินที่หามันได้โดยชอบธรรมคำว่าสันโดษนี่ไม่ใช่ยินดีเฉพาะทรัพย์สินที่มีอยู่นะหนังสือต้งเขียนไว้แต่ว่ายินดีเพราะทรัพย์สินที่มีอยู่นั่นก็หมายความว่าเราหาคนได้เท่าไรยินดีเท่านั้นไม่ใช่ไม่หาเลย ความขยันหมั่นเพียรไม่ใช่ความโลภขยันหมั่นเพียรโดยทําไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลธรรมอย่างนี้พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าสัมมาชีวะหาเลี้ยงชีพโดย,โดยชอบธรรมอย่างนี้ทําได้ไม่มีอะไรเป็นโทษไม่มีอะไรเป็นบาปน่นเงเมื่อท่านนั้นหลก่อนจะตายกําลังใจเป็นสุขหนึ่งเมตตาความรักสองกรุณาความสงสาร สามสันโดดยินดีเพราะทรัพย์สินที่เราหามันได้โดยชอบธรรมก็ไม่เมร์สะดุดใจกับใครจิตใจก็ชุ่มชื่นถ้าทรงความดีสามรายการนี้ได้และเว้นยาการก,ก,ก็เว้นแน่เว้นยาการละเมิดสิ่งข้อสามแน่คุณธรรมประเภทนี้ถ้าจะก่อนจะตายใจยังทรงความเมตตายอยู่เป็นต้นท่านผู้นั้นตายแล้วในชาตินี้ ชาติต่อไปที่เข้าถึงใหม่ก็ลงอบายภูมิคือมีนรกเป็นต้นไม่ได้ลงไม่ได้แน่แต่เคลนลงไปเขาขับตีตายเลยคนนรกเขาไม่ต้องการคนดีเขาต้องการแต่คนเลวลงนรกไม่ได้ไปไหนก็ต้องไปเป็นเทวดาหรือพรหมกำลังใจอ่อนก็เป็นเทวดาเข้มแข็งมากหน่อยก็ไปเป็นพรม ต่อมาทั้งหมดบุญวัสนาบารมีจาก,การเป็นเทวดาหรือผมไปไหนลงมาปั๊บก็ยับยังอยู่แค่มนุษย์โลกก่อนพอมาถึงมนุษย์สโลกความดีสามรายการก็ตามมาด้วยความดีสามรายการคือเมตตาความรักกรุณาความสงสารสันโดดยินดีเพราะสัพย์ผิงเ็าตนนิหาได้โดยชอบธรรม ไม่คดไม่โกงใครก็ตามมาหนึ่งไม่ตายความรักกรุณาความสงสารทําใ้้ท่านผู้นั้นเป็นคนสวยมาสวยแล้วลถ้าอยากไปที่ไหนก็ตามจะได้รับความเมตตาปราณีจากคนทุกคนในที่ทุกสถานอย่างที่ก็พูดกับว่าบางคนมีสนเสน่ห์เหลือเกิน จะไปนั่งที่ไหนจะไปที่ไหนมีคนต้อนรับยินดีจะมีการม,มีคนเมตตาปราณีเสมอสงเคราะห์เสมอนี่ระบรรดาเทพธทธบริษัทเพราะคุณแห่งความดีคือเมตตากรุณาความสงสารต้องสอนเรื่การนี้เป็นปัจจัยให้เกิดกับท่านและต่อไปนอกจากตัวจัดสวย จะเป็นที่รักของคนทั้งหลายแล้วทรัพย์สินยเย็นเป็นสุขว่าทรัพย์สินของท่านผู้นั้นอยู่เย็นเป็นสุขคือทรัพย์สินของคนทั้งหลายที่มีความดีประเภทนี้จะปลอดภัยสี่ประการหนึ่งทรัพย์สินของท่านจะไม่เสียหายเพราะไฟเผาพลานัน ไฟจะไม่ยอมไหม้ทรัพย์สินของท่านหลายเหล่านั้นเรื่องไฟไหม้นี่เป็นเรื่องอัศาจรรย์หลายวาระมีโยมท่านหนึ่งมาบอกว่าท่านอยู่ทางด้านตลาดรูอะไรบางทับสกบางสกแกวัาสแกแหลวมั้งหลงสแกสะสแกร์ธม,มาก็จำไม่ถนัดท่านมาพูดซืียตกใจไฟไหม้หลังที่หนึ่งบ้านหลังที่หนึ่ง บ้านของท่านเป็นหลังที่สองไฟไม่ยอมไหม้เปลวไฟพุ่งข้ามหลังคาของท่านไปไหม้หลังที่สามขณะที่อยู่ติดติดกันยังไม่ยอมไหม้ไปไหม้หลังที่สามนี่ละบรรดาทา่านผู้ตบริษัทท่านที่รักษาสินครอรงสินงข้อที่สองได้หรือ <c oughs> การบทสิบก็เช่นเดียวกันเหมือนกันหนึ่งไฟจะไม่ไหม้บ้านของท่าน เรการที่สองน้ำจะไม่ทำลายทรัพย์สินของท่านเรการที่สามลมจะไม่ทำลายทรัพย์สินของท่านเรการที่สี่โจรขโมยมองไม่เห็นบ้านท่านเขามองเห็นเหมือนกันแต่ว่าเขาไม่อยากจะลักไม่อยากจะขโมยทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าคุณความดีแก่สิ่ข้อที่สามที่ท่านทรงไ้ได้ ที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าสีเลนะภพก็สมบถาและท่านที่ทรงสิงข้อที่สองรายการนี้ได้ที่ที่สองนี้ได้นะทรัพย์สมบัติที่ท่านจะพึงหามาจะหาได้มีการคล่องตัวมากไม่เสียสายที่ไม่ไม่เสียหายไประเหตุสามเปสี่ระการแล้วการหาทรัพย์สินนี้คล่องตัวมาก จะทำอะไรก็ตามมีมีการทรรมาค้าขึ้นอยู่เรื่อยการค้าขายแตวใครเขาขาดทุนคนประเภทนี้ขาดทุนไม่เป็นมีอย่างเดียวได้กําไรน้อยหรือกําไรมากยังไงยังไงก็มีกําไรกันแน่จะทำพืชไร่ต่างๆนั้นทำนาก็ตามเสียหายยากมีบ้านอยู่บ้านหนึ่งอาตมาทุจา้จักมานาน บ้านนี้ก็มีเรื่องแปลกไม่ขอยกชื่อของท่านมาแต่ท่านมีความเคารพมีความจริงใจอยู่มากขึ้นจะสร้างขึ้นจะมาทรย์สินงของใครใน,ในชาตินี้นะทรา์สิสขนขเขาบุคคลอื่นใดท่านไม่แตะต้องจริงๆเรื่องการโคันโกงมีอย่างเดียวให้ใครไข่คล้องขึ้นมาถ้าไม่เกินวิสัยยืมให้ยืม,ยมกู้ให้กู้ กูก็ดอกเวียก็เอาไม่แพงดีไม่ดีก็ไม่เอาเลยวัดวาทั้งหลายถ้าทำงานเกิดขึ้นถ้าไม่เกินวิสัยท่านมีเครื่องกระแสไฟฟ้าก็ไปช่วยมีเครื่องสูบน้ำก็ไปช่วยตัวเองก็ช่วยตักน้ำช่วยต้มถวอแกงทำงานทุกอย่างเป็นที่รักของคนทุกกลุ่มบ้านนี้แปลกทำไร่ บางปีชาวบ,บ้านใกล้เคียงและทั้งบริเวณทั้งตำบลรือหลายตำบลร่วมกันเสียหายกันยับยินข้าวไม่ได้เสตต้นหนึ่งผักไม่ได้เสตต้นหนึ่งสัตว์เพี้ยกินหมดแต่วันนี้ก็ต้องมีกำไรปีนั้นก็นหลายหมืน่นอย่างสมัยเงินแพงๆกว่านี้ค่าเงินสูงกว่านี้ก๋วยเตี๋ยวชาวละสิบสตางค์หรือห้าสตางค์ เขาเสียหายหมดบ้านนี้มีกำไรสองสามหมื่นบาทถ้าเขาได้กันบ้านนี้มีกำไรเป็นแสนนี่ผลของการทรงสิงข้อนี้บรรดาแทนพุทธบริษัทให้ในชาติปัจจุบันยังให้ผลขนาดนี้ชาติต่อไปจะเป็นยังไงจะนั้นขอบรรดาแทนพุทธบริษัททั้งหลายผู้ทรงไว้ซึ่งความดี ซึ่งเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระจินสีต้องการหนีนรกทุกคนก็พยายามทรงสินข้อที่สองอีกด้วยอีกข้อหนึ่งให้บริสุทธิ์ผดผ่องซึ่งไม่เกินวิสัยมองดูเวลาน่บรรดาทั้งพุทธบริษัททั้งหลายเวลาหมดเสร็จแล้วพูดต่อไปก็ไม่ได้ก็ขอ,อยุติว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดิ์วิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแดบรนดาทแต่พุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี